ในกล่องดูอะไรเปิดเนี่ยขอคุณแม่เขาเปิดเนี่ย
ถ้าเป็นไปได้ท่านเจ้าภาพครับ ขอให้โขนสัก30กล่อง
อีเวน ให้เขาแขกแจกแขกผู้มีเกียรติ
ธรรมดาแล้วไปงานไหนมวยไม่เคยพลาดเลยแต่งชุดดำแล้วขึ้นไปผสมกับเขามั่วๆ
อีบ้ามึงนึกว่ามึงคนเดียวเหรอ
ฮะ
กูก็ด้วย
นี่ไม่ใช่แค่ขึ้นไปวางนี่เขาโปรยทานมวยอย่าไปแย่งเลย
อีบ้า เพราะฉะนั้น
มันดูแปลกๆอยู่ใช่ไหมครับ
มันดูแปลกๆเพราะฉะนั้นค้นหาดูถึงว่าในสิ่งสถานที่นี้มีอะไรแปลกปลอมหรือเปล่าหลาน
ลองดูก่อนลองดูก่อนใช่ไหมครับ
แต่อย่าลืมพระเจ้านาเนี่ยจะไม่ตรวจดูเปล่าๆและเจ้านาเนี่ยจะนิมิต พระขันที่ใหญ่โต ทิ่มลงดินดูที่ว่าใต้ดินนี้จะมีอะไรหรือเปล่าหลาน
อ๋อแสดงว่า ศัตรูเราเนี่ยมันมีฤทธามากเผื่อมันจะแฝงอยู่ในดิน
ใช่ มันอยู่ใต้ดินอ่ะ
อ๋อ
ตัวเล็กอ่ะรับลูก อ้าวไม่ใช่มึงเอาเถอะ
เกิดความสับสนนิดหน่อยครับขอบคุณครับสำหรับรางวัล
ไหนๆเดิน ไหนๆเดินไปแล้วเอาเลยลูก เออไม่เป็นไร
นะ
เอาอีกตัวหนึ่งออกมาเร็วมึง
นะ
เร็วเร็ว
นะ
คุณน้านี่ใจดีนะดูแต่งตัวเรียบร้อยโน่นโน่นโน่นแหมมาที่หลังได้ตั้ง 100ไป
โอ้โห
ขอบคุณครับสำหรับแบงค์ร้อย
ไป
ไอ้โง่เสือกเข้าไปก่อนเป็นไง
ไหว้ก่อน
โง่นะเสือกเข้าไปก่อนไง
เข้าไปก่อน
เขากลับมาถ้าเขียวเลย
อ่ะ เอาไปไหนแล้วพี่ ไม่สะดอกคอน้องมั้งเหรอ ไม่สะดอกน้องคอมั้งเหรอ เห็นไหมเห็นไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาโกรธนะ
นะ นะ
อดพี่เนี่ยรูปหล่อนะ
นะ
พี่เนี่ยรูปหล่อไม่สะดอกคอน้องมั้งเหรอ หล่อยังไม่เสร็จอ๋อแสดงว่ายังรอทองเขาลั่นอยู่ใช่ไหมงั้นพี่กลับไปพี่เอากล่องนี้มา เอา อย่าอยู่ช้าไอ้มวยพระเจ้านาอย่างนี้นิมิต พระขันที่ใหญ่โตที่ลงดินดูซิว่าใต้ดินนี้จะมีอะไรดีกว่า
ครับ
เมื่อนั้น สุขีพุทธพระอาทิตย์อยู่ชา สำแดงเดชเดชา นิพระขันมาด้วยทันใด
ว่าพางเนมิตพระขันชัย
พี่บาง
ให้ใหญ่โตทิ่มไปยังพื้นดิน
เดี๋ยวเราไปดูใต้ดินกันดีกว่า ว่ามันจะมีอะไร
และลงไปดูซิว่าใต้พื้นดินนั้นเป็นสิ่งใดแอบแฝง
แอบแฝงหรือเปล่า
จากการแสดงของพระเอกพรประเสริฐนาฏศิลป์ ครับท่านผู้ชมครับ เราขอสมมติว่าณใต้พื้น พระสุธา มีอสุราให้นามว่าพานุรา ทำพิธีการหนุน แผ่นดินเอาไว้เมื่อรอคอยฐานทัพของพระรามมาตั้งกองค่ายเขาจะใช้สองมือกบพลิกแผ่นดินให้ฐานทัพของศัตรูนั้นถึงแก่ความตาย